โอเค ชื่อคลิปก็บอกไว้แล้วว่าจะสอนทำอะไร งั้นก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มาดูวิธีทำเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะต้องไปดูของทำก่อนนะครับ ตรงนี้เราสามารถ craft ได้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้อง craft จากตรงนี้นะครับ เอฟ สอง หนึ่ง ศูนย์ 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 สอง นะครับ ของก็จะใช้ Beast Horn Armor กับ Blueprint Empty Gauntlet Handle แล้วก็ตรงนี้ Titanium Alloy ก็จะใช้ของ Weapon Blueprint Weapon Part แล้วก็ Weapon Scrap ซึ่งวิธีหาก็เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ แล้วก็ Beast Horn วิธีหานะครับ ทุกครั้งที่คุณออกมาจากไอ้ Combat Zone นะครับ เมื่อมันครบ สิบ สิบ แล้วเนี่ย มันจะสุ่มของให้คุณนะครับ ให้ออกมา มันก็จะได้ Beast Arm เอ่อ กดอ้วกไคจูมั้ง เอ่อ แล้วก็เคี้ย Beast Fang แล้วก็ Beast Claw มันจะสุ่มนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีวิธีทำอยู่นะครับ ซึ่ง Beast Arm สามารถถ้าจะเอาชัวร์ๆเลย มันจะ drop จากไคจูหมายเลขเก้านะครับ ส่วน Beast Tail ถ้าเอาชัวร์ๆเหมือนกันเนี่ย มันก็สามารถ drop จากไคจูหมายเลขสิบได้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะช่วยหาทำนะครับ ส่วนวิธีทำ Titanium Alloy ของนะครับ ผมแนะนำให้มาฟาร์มกับไอตัวนี้นะครับ quest ของมันนะครับ จะให้ไปตี Spurrer Worker มั้ง ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ ซึ่งโอเค มาค่ะซัดกับไอหมอนี่สามตัวนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีทำของที่เหลือนะครับ ก็จะต้องไปฆ่าบอสตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าบอส Human นะครับ ซึ่งวิธีเข้าไปฆ่านะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ มันจะมีจุดรับ quest ตรงนี้ที่เป็นรถบรรทุกตรงนี้ แล้วก็ให้มาคุยกับอีหมอนี่ Lost Unit นะครับ แล้วก็กดเข้าไป ซึ่งของชิ้นแรกที่เราต้องทำนะครับ คุณต้องมาหาไอ้หมอนี่ เราต้องคุยกับเขานะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะต้องใช้ Blueprint แล้วก็เงินอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนนะครับ แล้วก็กดคุยไปเลยครับ ผมยอมเสียตังค์เพื่อนี่เลยครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็วิธีดูนะครับว่าของอยู่ตรงไหนก็กด Inventory เลยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะสอนเรื่อง ยู ไอ ของ Beast Force ด้วยนะครับ ตรงนี้ Weapon Blueprint ต้องใช้อันนี้นะครับ เราก็จะได้อันนี้ เอฟ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ Blueprint มา อันนี้ต้องใช้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ ตามผมมาเลยครับ ของที่เหลือนะครับ จะ drop จากบอสนะครับ น่าจะสามอย่างนะครับ ถ้าจะไม่ผิด ให้มาคุยกับไอ้หมอนี่นะครับ แล้วเราก็กดคุยไปเลยครับ มันจะพาคุณเข้ามาในนี้นะครับ ซึ่งตอนที่คุณโฟเรอาอะไรสักอย่างแหละ ที่ตอนนี้ผมเป็นเลขเจ็ดอยู่ มันจะเกิดตรงนี้ มันจะถ้าครบสิบอ่ะ มันจะสุ่มเกิดบอส ซึ่งก็จะมีโอกาสเกิดบอส human ตรงนี้ ให้คุณมาตี ไม่ได้ยากขนาดนั้น ถ้าบอสเกิดมันก็จะขึ้นแบบนี้ในช่องแชทเลยนะครับ โอเคนะครับ มารีวิวหมัดต่อยธรรมดาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีมือตบลงมา แบบนี้ อืมอืมแบบนี้นะครับ มุมมองตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งสำหรับผมเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ A Heavy Attack ครับ สองร้อย กว่าๆสามารถ one shot ไคจูบางตัวได้ เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ Heavy Attack อ้าววืดอึ๊บอ้าว Heavy Attack อือหือ ของดีนี่เวเอาละครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กับกดไลค์ด้วยนะครับ